ครับก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยเรื่อย
กับ ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ตะกี้เราก็ผ่านสถานีวัดเสมียนนารีมา ทางขนานนะครับของถนนวิภาวดีรังสิตนะ ตรงนี้เลี้ยวซ้ายจะไปแครายนะครับ งามวงวานแครายรัตนาธิเบศร์นะ ก็เก็บบรรยากาศของถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ให้ดูกันอีกนะครับวันนี้วัน คลิปนี้ถ่ายวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่สิบ วันอาทิตย์ที่เก้านะครับเก้ามีนา ด้านบนก็จะเป็นทางด่วนโทเวนะ แต่ว่าดูเก่ามากเลยนะครับเพราะว่าเขาสร้างมานานแล้วนะ แต่ว่าจำพศไม่ได้นะครับว่าสร้างตั้งแต่ปีเท่าไหร่ <laughs> จำไม่ได้นะ ก็เคยศึกษาข้อมูลมาอยู่นะเมื่อก่อนนี่ก็ รู้อยู่ตอนนี้ลืมไปแล้วนะครับว่า ทางโทเวเนี่ย เขาสร้างตั้งแต่ปีพศเท่าไหร่นะครับ คู่ขนานไปกับทางรถไฟทางไกลนะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นทางรถไฟ สายเหนือสายอีสานนะครับแล้วก็ รถไฟฟ้าสายสีแดง บางซื่อรังสิตนะ รถไม่ค่อยเยอะนะครับขับสบายๆกันเลยนะครับ ถ้าได้ออกต่างจังหวัดนะครับถนนหนทางขับแบบนี้นี่ ถือว่าไม่ไม่เหนื่อยเลยนะครับ ไปกันแบบชิวๆเลย สำหรับจุดหมายปลายทางก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวจะต้องออกทางขนานไปยูเทิร์น เดี๋ยวจะวิ่งทางคู่ขนานดีกว่านะครับ จะได้ขึ้นสะพานยูเทิร์น ดูต้นไม้ดูดอกไม้ไปด้วยนะครับริม ริมฝั่งซ้ายนะครับ ถนนวิภาวดีรังสิตนะ ก็ถ่ายอัปเดตให้พี่น้องได้ดูกันนะครับวันละคลิปสองคลิปนะ ถนนในประเทศไทยนะครับ จุดหมายอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเราต้องไปยูเทิร์น ไปขึ้นสะพานยูเทิร์นข้างหน้านู้นนะ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ผมนี่ชอบดูต้นไม้ดูดอกไม้นะครับยิ่ง ยิ่งบรรยากาศหน้าแล้งใบไม้เหี่ยวๆนี่ มันทำให้เรานึกถึงสมัยเราอยู่บ้านนอกนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆ กิโลเมตรจากนั้นเลี้ยวซ้ายออกจากทางต่างระดับ
สมัยเราอยู่ต่างจังหวัดนี่บรรยากาศมันก็จะเป็นแบบ ช่วงนี้มันจะเป็นหน้าแล้งนะครับใบไม้ก็เหี่ยวแห้ง แห้งกรอบนะครับแล้วก็พากันไป มีหนังสติ๊กแล้วก็พากันไปยิงนกยิง
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ยิงนกยิงหนูยิงกิ้งก่านะครับมา ทำกินนะสมัยก่อน ตอนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ
เข้าสู่เลนสำหรับซ้ายชิดจากนั้นอีก สามร้อย เมตรเลี้ยวซ้ายออกจากทางต่างระดับ
ตรงนี้ก็จะเป็นหลักสี่นะครับ แยกหลักสี่ เลี้ยวซ้ายไปแจ้งวัฒนะปากเกร็ดนะครับนี่ ถ้าฝั่งขวาก็จะไป บางเขน รามอินทรานะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีก เก้าร้อย เมตรจากนั้นเลี้ยวขวาเพื่อ
ดอนเมืองรังสิตนี่ก็ยังตรงไปอีกนะครับยังไม่ถึง ตอนนี้อยู่ที่วัดหลักสี่นะครับด้านซ้ายจะเป็นวัดหลักสี่ สวยงามมากเลยนะครับวัดนี่ใหญ่มากเลย วัดหลักสี่ ถนนกำแพงเพชรหกนะครับอยู่ด้านซ้าย ก็จะขึ้นสะพานยูเทิร์นนะครับข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
อีก สองร้อย เมตรเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก อีก เก้าสิบ เมตรเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
ดอนเมืองก็ตรงไปนะครับ ตรงนี้ก็ยูเทิร์นไปแล้วก็ไป
ตรงไปเรื่อยๆอีก สอง กิโลเมตร
มีนบุรีด้วยนะ นี่เป็นสะพานกลับรถนะครับ หรือว่าสะพานยูเทิร์น รถไฟฟ้าสายสีแดงวิ่งผ่านพอดี สะพานเกือกม้านะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองที่เจริญ แล้วก็ได้นะครับกรุงเทพเนี่ย มันก็มีสิ่งอำนวยความสะดวก แทบจะทุกอย่างนะครับ รถไฟลอยฟ้ารถไฟใต้ดิน ถนนมีหลายเลนถนนกว้างมีสะพานยูเทิร์น มีนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยนะครับ มีตึกสูงมีห้างสรรพสินค้ามีตลาดนัด รถสาธารณะนี่เยอะแยะไปหมดนะ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีก หนึ่ง กิโลเมตร จากนั้นใช้ทางต่างระดับถนนวิภาวดีรังสิตทางขวา
ตอนนี้ก็มาวิ่งอยู่ฝั่งขาเข้านะครับของถนนวิภาวดีรังสิต จะไปเข้าซอยวิภาวดี หกสิบสองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ซอยเจ็ดสิบ ก็ไปอีกประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะ อันนี้เป็นสถานีโทรทัศน์นะครับ ไทย พี บี เอส
ออกจากทางต่างระดับ
ก็ยังอยู่ที่วิภาวดีรังสิตนะครับ ฝั่งขาเข้านะครับ ตอนนี้ก็มาถึงซอย
เมื่อถึงทางแยกไล่ตรงไปเรื่อยๆจากนั้นอีกห้าสิบเมตรให้เลี้ยวซ้าย
วิภาวดี รังสิต หกสิบสอง นะครับ ก็จะเข้าไปในซอยนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยวิภาวดี หกสิบสอง
โอ้ดูต้นฝางที่ ใบนี่เขียวเลยสวยงามกันเลยนะ
ตรงไปเรื่อยๆอีกสามร้อยเมตร
ร่มรื่นนะ
จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่วิภาวดีรังสิต หกสิบสอง แยกสี่
รถนี่กระเด็นกระดอน ก็ขับแก๊ปนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปถึงจุดหมายปลายทาง ที่ลูกค้าเรียกแล้วนะครับ ไปส่งให้เขานะครับ จะเลี้ยวขวา
อีก แปดสิบ เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่วิภาวดีรังสิต หกสิบสอง แยกสี่
หกสิบสอง แยกสี่นะครับนี่ สนามยิงปืนตำรวจ
อีก สี่สิบ เมตรเลี้ยวขวา
สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีก สองร้อย เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้าย
สวัสดีครับ
อีก แปดสิบ เมตรเลี้ยวซ้ายจากนั้นอีก สี่สิบ เมตรใกล้ถึงจุดหมายของคุณแล้ว อีก สี่สิบ เมตรเลี้ยวซ้าย